สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ Good Life Podcast จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ชื่อว่าเพลงเติมไม่เต็ม ยังไงก็ติชมกันได้นะคะ ฟังเพื่อนๆไปแล้วกันค่ะวันนี้ดนตรีไม่เป็นร้องเป็นอย่างเดียว รับชมรับฟังได้แล้วค่ะ One two three นี่ฉันดีไม่พอ หรือเธอเติมไม่เต็ม ทำเท่าไรยังไงก็ไม่ดี เธอมองข้ามฉันไป เพราะฉันเป็นของตาย หรือว่าเธอชอบความท้าทาย ไม่ดีไม่พูดไม่ทราบฉันชอบอะไรที่แบบง่ายๆ รสชาติเดิมๆน่าเบื่อไม่พูดไม่พูดเธอควรต้องทราบ ดีชั่วก็เรื่องของเธอแต่เรื่องของฉันเธอพูดไม่ได้ ทางใครทางมันรอบกันพอดีเกินไปมันไม่ซับซ่า นะเธอ แก้วที่เติมไม่เต็ม เห็นใครๆบอกว่าดี ได้ เรียนรู้อะไรมากมาย แต่รักที่เติมไม่เต็ม ฉันว่ามันช้ำใจ แต่สิ่งที่ยากกว่ารักนี้ คือไม่รักตัวเอง อย่าได้มองข้ามไป หันกลับมามองที่ตัวเอง เห็นหรือเปล่าว่าใครอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆเธอ โปรดอย่าลืมฉันนะคนดี อยู่ตรงนี้ที่เดิม ใช่เธอดีไม่พอ หรือใครๆไม่ดี อยู่ที่ใจสัมผัสจริง เพียงที่อยู่ข้างกาย แล้วจะปวดเมื่อไร รักตัวเองก็พอ กลับมารัก Love yourself, love myself รักตัวเองนะเธอ